สวัสดีครับนี่คือช่องบักสันบ้านนานะครับผมวันนี้ผมมาสอนเด็กใหม่หัดตัก รถนะครับหัดขับรถนะรถตักนะครับผมของ ของฟาร์มนะครับผม ก็ ว่าจะผ่านหรือไม่นะครับผมไปดูกันเลย
ได้ไหม ได้นะกู มือใหม่หัดขับครับ <laughs> หัดหัดให้เพื่อนครับนะ คนใหม่นะครับ ก็ ข้างสองข้างก็โอเคละเป็นละ อ่า ยังไม่คล่องมือแค่นั้นแหละครับ เอาแกคล่องมือก่อน เอายังไง ยังไง โอเคนะครับหัดสองทีเลยนะครับถือว่า คล่องใช้ได้อยู่นะฮะ ผ่านนะครับผม ปล่อยได้แล้วครับปล่อยได้แล้ว คือปล่อยแล้วครับที่นี่เดี๋ยวผมก็ได้กลับบ้านแล้วผมต้องปล่อยแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผมสอนคนไทยนะ ขับรถนะตักนะครับผมเพราะว่า คนไทยคนนี้ต้อง ทำงานต่อจากผมนะครับผมเพราะว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะครับตักขี้เกตขี้นะครับผม เกตหัวอาหารนะครับผม ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับนี่ ช่วงห้าโมงนะครับ ท้องฟ้า หัดไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็คล่อง ไปเรื่อยเดี๋ยวก็คล่อง
อ่ะวันนี้ก็เป็น ที่เรียบร้อยนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อคนยังไม่ถึงพันเลย ฝากกดติดตามให้ถึงพันด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผมอีกไม่กี่เดือนเลยแหละ <laughs> สอนเด็กใหม่แล้วเรียบร้อยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบักสันบ้านนาครับบ๊ายบายครับ